นี่ค่ะไม่ได้เอาถุงมา เกาลัดนะคะเดี๋ยวจะเก็บเกาลัดกันแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
จะมาเก็บฝั่งที่เป็นทุ่งนาฝั่งนี้นะคะบ้านอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ โอ้โหนี่จะมา น่าจะมาช้าแล้วนะคะ นี่เขาร่วงอยู่ข้างล่างแล้วค่ะ เดี๋ยว เขาไม่ได้เอารองเท้าบูทมา โอ้ใต้ เดี๋ยวกองไว้ก่อนค่ะ อันนี้เขาตกนานแล้วนะคะ อ๋อนี่มันนี่ค่ะ ก็เป็นช่วงระยะเวลาแค่ แป๊บเดียวเนาะ นี่
ここはまだある。
ที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างก็จะแป๊บๆนะคะเราต้องเก็บให้ทันไม่งั้นก็จะวาย อ๋อนี่ค่ะ เก็บเลยนี่ สลัดก็ออกแล้ว
あ、なんだ、危ない危ない。
ไดโจบุ นี่โอ้
ない、かった。
ไอชาชู นี่ค่ะลูกโตๆนะคะ นี่ดึงออกมา ไม่ถึงต้นดีนะคะต้นเขาอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะ เราก็เอาถึงค่ะ อันนี้โอ้อยากสลัดเดี๋ยว
危ないからやめてね。
ไดโจบุ นี่โอ้ร่วงไปนู่นแล้วเห็นไหมคะ นี่โอ้โห
ここにある。ほら。
เดี๋ยวเราค่อยตามเก็บทีหลัง
いかちゃん行こう。
ข้างล่างเต็มเลยนะคะเฮ้ はいโอเค
危ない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 。
大丈夫。
あとはスイヤか。
おー、まだまだ開けない。
ใช่ โอ้ข้างในเสีย
と思って他にもあるかな。
นี่ค่ะเต็มเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีคนเอาไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกเหี่ยวๆลูกเหี่ยวๆแบบนี้ แบบนี้กินได้ไหมเตคิมัส
そんなキャン
ちょっとนี่แบบนี้นานๆแล้วกินไม่ได้นะคะเพื่อนถ้าเราปล่อยไว้นานๆก็จะ เสียไปเลยนะคะ ไม่อร่อยเสียดายนะ นี่
これ。
โอ้เข็นกินได้ไหม
ダメか。それはダメか。
ไม่สวยอะ
じゃ、これ。
แต่ลูกยังสดใหม่อยู่นะคะ เนี่ย
これ。
はい。ちょっといいですか。はい。อันนี้ทิ้งไป
これは何？
อันนี้จะเป็นลูกที่เมื่อกี้เราตีลงมาตรงนี้ โอ้โห เสียนะคะเพื่อนๆเนี่ย ที่เราตีมาสีเขียวๆเมื่อกี้
お、見て見て、うさちゃん。
โอ้ยกบ มีกบ ให้นั่นเด็ดกัน
これを、
โอเค นี่เก็บอันนี้ นี่ได้อยู่ นี่
袋は。
ฮะ อ๋อ นี่ เก็บไปเลย แบบนี้ไม่เอาแล้วค่ะทิ้ง เกาลัดที่นี่จะมีแบบนี้อย่างเดียวนะคะ ไม่มีที่เป็นแบบหนามสั้นๆนะคะ ที่เหมือนอะไรนะเหมือนละหุ่งแบบนั้นไม่มีนะคะ ที่เป็นพิษอะค่ะ
いっぱいあるな。
ใช่ก็จะมีเนี่ยค่ะ จะมีแบบนี้แบบเดียวนะคะที่ญี่ปุ่น
うん。ピックアップ拾って。
โอ้โหเพียบเลย
拾って。
นี่ ลูกเหี่ยวๆแล้วก็ไม่เอาโอ้โหนี่สวยงามนะคะ นี่สวยมากเลยเด้อ เม็ดใหญ่
お、いっぱいあるな。
รสชาติเหมือนเม็ดขนุนบ้านเรานะคะ เม็ดขนุนที่เป็น ขนุนนะคะไม่ใช่ที่เป็นขนมหวานนะคะ การว่านะเหมือนมันๆเหมือนกันแต่อาจจะมันกว่านะคะ
うん。
เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เคยทานนะ กัดจะอธิบาย รสชาติของมันนะคะ คนญี่ปุ่นบางทีก็ไปหุงกับข้าวนะคะ แล้วไปทำพวกขนมเนี่ยค่ะ แต่ว่าแกะยากนะคะ จะขี้เกียจตรงแกะเนี่ยแหละค่ะ โอ้ทางนี้มีเยอะเลย เราก็หายไปไหนนะคะ นี่ทางนี้เยอะเลยนะคะ
いっぱいあるな、もうケーキやから。
ผู้ชายก็จะไม่ค่อยเก็บชอบเก็บผลไม้อะไรอย่างงี้เท่าไหร่เนาะเหมือนมันจุกจิกนะ แต่ผู้หญิงอะชอบนะคะ
はい。いっぱいあった。あ、いっぱいあるな、ほら。
นี่ลูกโตๆค่ะ เนี่ยค่ะ ทางนี้เพียบเลยนะคะ ลงมาข้างล่าง นี่เพียบเลย
おお、レッドマロンがいっぱいある。
ให้
お、見て見て、ウサギ。
โอ้โห
はいはいよ。
นี่เพียบเลยค่ะ ดูเห็นไหมคะ
うん。
เหมือนมีใครมาแกะไว้ให้เลยนะคะ แบบนี้ ไม่ต้องเอาเท้าเหยียบนะคะ สวยๆด้วยค่ะ ใหม่ๆนะคะ นี่มันได้เป็นเยอะแล้วนะคะ นี่เรายังไม่พลิกดูนี่นี่
おー、いっぱい落ちてる。
ดูทางนี้ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ
うん。
โอ้โห นี่ ตัวนี้นะคะ โอ้โหไปเอฟนะคะ
うん。ここにもある。
โอ้โห
おー、いっぱいあるな。疲れたな。ケーキやだな。
ให้เดี๋ยวโอเคละพอละ แต่ก็เสียดายเนาะ เอาไปทำแบบถนอมอาหารอะไรได้มั่งนะ เดี๋ยวต้องไปหาดูช่องอื่นนะ ไปหาดูใน Google นะคะ ดูใน YouTube
ハンドレッドもさあだね。おー、いっぱいあるね。
อันนี้เขา นี่ โอ้โห เนี่ยนะคะ คุณนนท์เก็บเพียบเลย นิ่งเก่งทำนานะคะเพื่อนๆ เก่งทำนาคนญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขามีเป็นชุดค่ะ
ああ、いっぱい取った。もういいや。
โอ้
取れた。
นี่
もう見える。
ต้นตรงนี้ บนต้นร่วงลงมาหมดแล้วค่ะ
おー、痛い。
อีไตอีไต โอ้อันนี้นะ นี่3ลูกนะผงะรอเลยค่ะเนี่ยอ้ารอเลยนะ อีไตอีไตไปเจ็บนะคะ
行こうかな。もういっぱいだ、こんなの。ほら。
ให้ โอเคได้หลายกิโลละเยอะแล้วค่ะ คิดว่า น่าจะพออ๋อตรงนี้มีลูกพลับด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ยังไม่สุกดีนะคะ แต่ว่าลูกพลับแบบนี้อาจจะ <coughs> ไม่หวานนะคะ มีเพื่อนๆบอกว่าลูกพลับกินดิบแล้วฝาดนะมันทุกลูกไม่จริงนะคะ ลูกพลับกรอบอร่อยนะคะเพื่อนๆหวานๆสดๆมีค่ะ ไม่ได้กินตากแห้งอย่างเดียวนะคะ
帰ろう。ああ、いっぱい取った。
ตากแห้งก็คือเหมือนมันเหลือแล้วอะเขาถนอมอาหารด้วยกินใช่ไหม ก็จะตากแห้งไว้ แต่แบบกินสดๆนะอร่อยมากเลยนะคะกรอบนะคะ ถ้าเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆอะค่ะเขาจะหวานกรอบกินได้เป็นกิโลเลยค่ะ ลูกพลับ อันนี้ลูกเล็กอะโมอี้โอเคกลับกันแล้วค่ะพอละ ไปเอาข้างบนอีกกองไว้นะคะ
いっぱい取ります。はい、行こう。